หลังจากที่เปิดตัวแฟนสาวนะคะก็ยืนยันว่าสถานะตอนนี้ไม่โสดแล้วนะคะสำหรับพระเอกหนุ่มหน้าหล่อคุณลี ฐานัฐพ์ค่ะล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาอัปเดตถึงเรื่องราวความรักนะคะว่าคบกันมาปีกว่ากำลังจะสองปีและรักครั้งนี้เนี่ยแฮปปี้ดีไม่ได้จะปิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วถ้าไปเดินห้างก็มีเจอแฟนคลับก็อยู่ด้วยกันตลอดแต่ที่ไม่ลงรูปเพราะว่าอยากให้ความเป็นส่วนตัวกับแฟนสาวแต่อย่างเวลามีคนมาขอถ่ายรูปเนี่ยแฟนก็จะเป็นคนถ่ายให้ตลอดเรียกได้ว่าคอย support กันในทุกๆด้านเลยทีเดียวครับ
มีคนมาขอถ่ายรูปผมเนี้ยเขาก็เป็นคนถ่ายให้อะไรเงี้ย
อา ก็ support
ก็ support เนี่ยซึ่งมันมันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะ อันนี้อีกอย่างหนึ่งคือความสัมพันธ์คือการ support ซึ่งกันและกันปีกว่าจะสองแล้วฮะก็โอเคครับก็โอเคทุกอย่างครับ
เออ
happy ฮะ
Stable ดี
ผมก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเนาะไปไหนมาไหนก็อะไรก็เปิดเผยตลอดอยู่แล้ว
เออ
คงก็ไม่ได้ปิดอะไรกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะถ้าเราใช้ชีวิตกันปกติเดินห้างเดินอะไรเงี้ย
อืม
ก็เห็นอยู่แล้ว
เออ
ผมก็ไม่ได้ปิดอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าในพื้นที่โซเชียลโซเชียลอะไรเงี้ยในพื้นที่ media อะไรเงี้ยของผมผมยอมรับว่าผมเป็นคนสาธารณะแต่ว่ากับคนอื่นๆ
อืม
ไม่ว่าจะกับเพื่อนหรือกับใครก็แล้วแต่ที่ผมจะลงรูปอะไรผมก็ถามก่อนว่าเฮ้ย tag ได้ไหมเปิดหน้าได้ไหมอันนี้มันก็เป็นการ
อ๋อ
protect เขาด้วยก็ยอมรับก็มี
เออ มี
protect เขา protect เพื่อนก็ protect หมดนะ อันนี้พูดจริงๆ
มีมุมมุ้งมิ้งไหมคะ?
มุงมิงก็มีบ้างฮะผมก็มุงมิงตั้งแต่กับแฟนกับแม่ผมก็มุงมิงหมดแล้วฮะ
อ้อน ๆ เออ อา
ก็จริงๆก็ชวนกินข้าวหรืออะไรเงี้ยเราก็อ้อนๆกินข้าวอะไรเงี้ยแค่นั้นแหละฮะ
เออ อ้อนๆ เออ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ